ดูไม่ได้เปิดไลฟ์กูไว้เลย พี่เบลผมเปิดดูไลฟ์เองไม่ได้พี่เครื่องผม มีอยู่เดียว พร้อมยัง สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
It starts with one thing
จริงๆ I don't know why you go to go to call the time keep hiding high
I don't know why จังหวะ ด้วยสบายสบายสบาย
high to the high to high
I know
ไหนละ
มันรู้ว่าสบายเป็นสบายเป็นเกมเป็นเกมเป็นสบายเป็นสบาย It's all real ไม่แรปเหรอซ้อมจะพักก็ใส่เขาผมจะไปสะพักก็ใส่ก็จะไปก็จะไปดีว่า you โอเค
เตรียมหูนะครับทุกคนวันนี้
ฮุก I try
I so far and got so far in the end นี่ก็เดินไม่ได้
จังหวะ And I too far is all these are, but in the end it doesn't
In the end it doesn't really matter.
even matter. แรป
I soon my try and you I could my eyes and I can do more lonely it's all got me you to ask I could my eyes
มาแล้ว
and you พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มาแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคจบเพลงนี้ล่ะ
โอเคจะมาขายของกันดีกว่า
<laughs>
สวัสดีครับ
จบก่อนสวัสดีครับผม
ผมเบสนะครับ ไม่คุยกันดู
อ๋อครับผมโทษครับ
สวัสดีครับผม วันนี้
<laughs>
มาไลฟ์ครั้งแรกขายของครับ ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับวันนี้ก็มีสินค้าอะไรบ้างก็คือตะกร้ายังไม่ขึ้นครับก็คือ รอก่อน ได้ยินกันใช่ไหมครับทุกคน
อย่าแซวเพื่อน
มีตะกร้ายังไม่มีครับตะกร้ายังไม่มีอยู่ที่พี่เบลครับพี่เบลยังไม่เอาขึ้นครับ อ๋อผมรู้แล้วผมเข้าใจแล้วเวลาอยู่หน้าไลฟ์ทำไมสายตาแบบไม่ค่อยมองกล้องอ๋อ
ทำไมสิ
ชอบมองจอ
เช็คใช่
เช็คว่าเฮ้ย
เช็ค สภาพตัวเองว่ามันโอเคแล้วหรือยังฮะ
โอเคโอเคแล้ว เสียงไม่
เบส ข่าวจังวะเพื่อนยืนไกลไหมเอาจริงอะเบส
ค่อยออก
กูควรยืนตรงเพชรนะมันจะได้ถั่วกัน
เอ้ยได้อยู่
กูยืนไก่โก้ตรงนี้มืดอยู่ฝั่งนึง
มาม่าเกาหลีมีครับแต่ยังไม่มีตะกร้านะครับเดี๋ยวรอก่อนครับ
ให้
อันนี้คือใช้ไดครับ ใช้ดีมาก ไดเป่าผมก่อนขายเลยพี่ได
อยากให้เพลงแต่งเพลง
อันนี้ไดเป่าผม
โอ้โหอีกแล้วเหรอ
ผมดูก่อนเท่าไหร่ดูไม่ได้
กูแต่งเนี่ยกูหนีพี่แน็กมายังต้องมาแต่งกับวงพวกมึง
ใช่พี่อันนี้คนละยี่ห้อพี่
<laughs> ตุกโบ๊ะตุ่ม
ไม่มีกลองอะ
เฮ้ยแก้วสวยอ่ะ มีกูไง
ไปเล่นกลองก่อนไปเล่นกลอง
มาได้
ไปเล่นกลอง
กู ให้
เบสเดี๋ยวแต่งเพลงสำหรับไดร์เป่าผมให้หน่อย
ไอ้ตระตึก
มา วันนี้
มาแล้วมือกอง
จริงเหรอ ขายอะไรพี่ ไดร์เป่าผม1,200ครับ
เอาแล้ว
ของพี่แน็ก1,500แต่ผม1,200
มันเลื่อยขาบัลลังก์
เลื่อยขาบัลลังก์แล้วพี่
มันเลื่อยขาบัลลังก์
นี่ครับ1,200ไดร์เป่าผม1,200 1,200 1,274
เอาแน่ต่ำกว่า1,500เขาแล้วแน่ขาย1,599อ่ะ
ใช่ต่ำกว่าพี่แน็กครับ
เอาแล้วยึดอำนาจ
ใค ร
บอกด้วยอันเนี้ยผมใช้จริง
อันนี้ใช้แต่ใช้จริงผมใช้จริงนะที่ผมได้ผมมา
บิ๊กจักเกอร์
มันยังไม่มีมุกอะไรให้ตอบเลย
แล้วก็
บิ๊กตักเกอร์ตุ้งตุ้งตุ้ง
ได้ อันนี้ใช้งานอย่างถูกต้องก็คือเอาไว้ไดผมนะครับแต่เกิดอย่างไม่ถูกต้องก็คือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ยัง
ไม่เอาไปไดนก
เอาอะไร อ๋อ
มีคนเอาไปไดนก
ไดนก
คิดได้ไงวะ
ใช่ ใช่ <laughs> ป่ะ
ไอ้เรื่อง
ใช่คือ
<laughs> มึงคนแรกเลยนะ
บางคนไปเป่าคนหมาก็ได้
อ่าใช่ถ้าบอกคนหมา
หรือว่าไปทำให้
ใช่ถ้าหมาผมไม่ค่อยแปลกไดนก
ไม่แปะไอ้นก
สมมติว่าใครมีอยู่แล้วนะครับก็คือซื้อไป2อันใช้ 2อัน
แล้ว
ขอโซโล่ตามนี้เลยดิ
ได้หลบให้พี่นะก่อน ไปแต่งเนื้อเลยแต่ง
ในวันที่ใจ
นี่
เดินออกไป
เฮ้ยไม่
ไม่มอง
แต่งดิแต่งใหม่ดิ
กอดน้ำตา
ไดนกไดนก
มีทั้งใดและมีตะกร้า ฉันเดินลงทางอยู่กลางไฮยิน
โซโล่ E minor E minor
สับสนวิ่งไม่ใช่เอาไม่ใช่ ไม่จะเจอไม่เจอผู้ใด เมื่อเธอมาจากฉันไปยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคยฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเราขาดเธอ หายยิน สนุกเลยสนุกนะ สนุกดีเหมือนกันนะ ใช่
จะเรียกขาบัลลังก์แล้วใช่ปะ
สนุกอันนี้
แต่งเพลงให้ฟอร์วันนี้เลยเด้
อย่าให้เสียชื่อวง
เบสสู้ๆ
ผมกูต้องเรียกแป้
อย่าให้เสียชื่อวงเว้ย
มึงไม่เห็นตอนกูแต่งกับพี่แน็กอะกูเหนื่อยมาก
มือกลองหล่อ
แต่งไอ้นี่กูเหนื่อยกว่าเดิมอีกเลย
อย่าให้เสียชื่อวงเว้ย
โยโย
ย่อ
โยโย โย อ่ะมาพร้อมมาพร้อมว่า10 20 30 40 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรองผมมีบัตร30 10 20 30 40 10 20 30 40ผมมีไฮยีนผมมีกระป๋องอยู่ไหนอะ
มึงแต่งเพลงง่ายดีว่ะ
ไม่อยากขายของก่อนพี่
โอเค
ขายของก่อนขายของก่อน
นี่เรียบร้อ
ไง
ย
เนี่ยมันเลือกขาเก้าอี้แล้ว
เรื่อยแล้ว
วันนี้มีไฮยีนนะครับคือไฮยีน ใช้ดี ผมใช้
เฮ้ยอันนี้ใช้จริงใช้จริงทั้งสตู
ตลอด ใช่ แล้วสั่งมาด้วย
อันนี้คือสั่งพี่ซันบอกเข้าไป
มันคือไฮยีนทำให้ผ้าเรียบครับ
สั่งล่าสุดกี่กระป๋อง
สี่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 
ขอเข้าด้วยนิดนึงเนี่ย ไม่แต่นี่หอมจริงอันนี้หอมจริง
ใช่ใช่อันนี้หอมจริง
เน้นเลยสตูดิโอเราเน้นกลิ่นนี้เพราะว่ากลิ่นนี้หอม หอมมาก เป็นตัวดับกลิ่นที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวดับกลิ่นเป็น
หอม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 ครับหอม
ไม่เบสมันเป็นตัวดับกลิ่นที่ไม่ได้แบบว่าฉุนเกินมันหอมแล้วมันก็แบบว่าสมมติใครตัวเหม็นหรือว่ากลิ่นส่งกลิ่นเสื้อเหม็นอะไรเงี้ยมันฉีดปุ๊บ
ใช่
อ๋อตัวหลังเลยครับฉีดตัวหลังก่อนเลยถ้างั้น
นุ่มสบาย
จังหวะนี้
หอมครับอันนี้ใช้ดีครับ
มึงก็ฉีดเยอะไปเฮีย
อย่า อย่าเดี๋ยวอะไรนะพี่ เหลือ99บาทนะครับใช่อันนี้ เหลือ99บาทครับลองไปซื้อใช้กันครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ฉีดได้แค่ผ้านะครับ
ได้ไหมของมันขยับนิด
ไม่ได้ฉีดได้แค่ผ้าก็คือ ฉีดฉีดได้ฉีดสมมติว่าเรารีดผ้าก็คือเราก็ใช้ฉีดไปด้วยแล้วก็สมมติเราเอาไว้ในห้องน้ำครับก็คือ ดับกลิ่นได้ด้วยใช่ ใช่เวลาผมขี้อ่ะ เหม็นผมก็เลยฉีดก่อนออกจากห้องน้ำ
เดี๋ยวนี้มันได้ยินกูพูด
พูดอะไรกันนะคุยด้วยดิ
บิ๊กซักเกอร์
ก็ไฮยีนอย่าลืมกดที่ตะกร้านะครับก็ จะบอกเยอะก็ไม่ได้ ก็ช่วยกันซื้อนะครับขอบคุณมากนะครับ <laughs> มีรองเท้าแตะลาวานะครับซูมใกล้ๆครับอันนี้คือขนาดยังไม่แกะยังดำขนาดนี้นะครับก็คือเราเก็บไม่ดีครับแต่จริงจริงๆก็คือมันดีครับก็คือนุ่มมากครับอันนี้นุ่มมาก อยากรู้ว่าดำจริงไม่จริงเดี๋ยวผมทำให้ดู
โอ้ยไม่ สดเลยดีกว่า
นี่ ไม่เห็นอะแต่อันนี้รองเท้าแตะลาวา พี่ก้าชอบใส่ครับ พี่ก้าชอบใส่รองเท้าแนวนี้ก็คือเขาจะทำใช่ครับน่ารักสวมใส่สบายครับ แล้วก็ ตื่นเต้นนะดิพี่ ตื่นเต้นนะใจแบบเต้นตุบๆเลยอะ เฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นขายของอะดิถ้าเราไลฟ์เล่นนะ ก็
มันเลือดขาวฟังแน่
เฮ้ยไม่ได้ดิ เราจะมาขายของกินมาม่าเกาหลี มาม่าอันนี้ของหมดครับผมโชว์เฉย
เฮ้ยไม่ศึกษาข้อมูลเลยอะ
โชว์ ฮะ โชว์อันนี้ของหมด
หมื่นแล้วเบส
อาจจะเป็นครั้งไลฟ์ครั้งแรกครับอาจจะมีติดขัดนิดนึงนะครับก็ ไม่ใช่ติดอาจจะติดทั้งไลฟ์ครับแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้อาจจะเป็นไลฟ์ครั้งแรกแล้วก็อาจจะเป็นไลฟ์ครั้งสุดท้าย
อันนี้ได้อันนี้ได้
เบส10,000แล้วเหรอ
ใช่เหรอ
เท่าพี่แน็กกันนี่
ไหนคนดูอะไร
เฮ้ยไกลแล้ว ไกลเลยขาเก้าอี้แล้ว
คนดู 7,000แล้วนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรมากก็คือ ช่องผมคนดู 7,000 น่ะโห
นี่ เอาอะ
ไม่ธรรมดาเนี่ยถ้าเกิดเราสมมติเราเปิดไลฟ์มาหล่อๆใช่ไหมเราก็แบบอ้าววันนี้สวัสดีครับผมวันนี้จะขายอะไร เขาจะเป็นสไตล์นี้เราก็มาหล่อเลยเราก็แบบ วันนี้มีไฮยีนมาขายนะครับก็ สเปรย์หอมครับปรับผ้าเรียบเร็วแต่ก็ขายไปแล้วอันนี้เราก็วางไว้ก่อน อันนี้เราจะเป็นไฮยีนครับไฮยี
โอ้โหมือกลองไม่พร้อมเลย
นขอแบบคอแบบว่าเท่ๆหล่อๆ
โอเค
แบบว่า
อ่ะแจ๊สขอแจ๊ส
แจ๊ดอะไรของมึงกูเล่นไม่เป็น
มา หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เอาแจ๊สดีๆเอาแจ๊สดีๆ
เอา
อันนี้คือไฮยีนครับหนึ่งหนึ่งอันนี้1 บวก 1ใช่ไหมพี่ เราพูดแถมไม่ได้เนาะ พูดไปเลยครับแถมแจกฟรีครับผมหลอกเล่นครับ อันนี้คือ1แถม1ก็คือเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม มีอย่างเดียวพี่ มีซักผ้าพี่ ในตะกร้ามีทั้งปรับผ้านุ่มและซักผ้านะครับก็คือเป็น1แถม1ราคา เท่าไหร่ครับ <laughs> พอดีผมทำการบ้านมาเยอะพอสมควรครับ ถุงเดียวไซส์2 ลิตร185 บาทนะครับถ้า2ถุงก็คือ ตอนนี้364 บาทครับ2ถุงนับ364 บาทครับ2ถุง
นายมอกลับมาแล้ว
ปรับผ้านุ่มกับซักผ้าครับซักผ้ากับปรับผ้านุ่ม ใช่อันเนี้ยก็คือหลายคนอันเนี้ยคือไฮยีนครับก็คือคนเราต้องแบบซักผ้าเกือบก็คือไม่ทุกวันครับก็คือประมาณ 3-4 วันซักที โดยส่วนตัวผมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
นี่ในนี่ส่ง
ก็คือซื้อไปตุนหรือซื้อไปตุนไว้หรือใครมีอยู่แล้วก็ซื้อซ้ำได้ครับเพราะว่าเราได้ใช้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นสินค้าที่แบบว่าเราใช้แล้วก็หมดไปแล้วก็ซื้อใหม่เป็น มันเหมือนเราว่าต้องจำเป็นต้องใช้ไม่ว่าจะเป็น ใช่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว
พี่แน็กตีกลอง
ไฮยีนน้ำยาซักผ้า มาช่วยขายดิ อ่ะผมขายนี้เสร็จแล้ว เราห้ามเอาของกินวางไว้กับรองเท้านะครับมันดูไม่ค่อยดีครับ
ฟังกูซะเพื่อน แม่ง
นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ๋อว่าไปมันไม่มีเพลงมันก็เงียบเหมือนกันเนาะ ไม่มีเลยพี่
ลงไปนั่งร้องดิ
ซาวไม่มีเลยไม่มีซาวคอเลยอะ
เอาเพลงอะไรอ่ะสักเพลงหนึ่งสักเพลงหนึ่งขั้นเวลา
อ่ะเดี๋ยวผมร้องเพลง
เดี๋ยวกูตีกลองให้
เดี๋ยวร้องเพลงขั้นไว้
เพลงอะไร
มาไปจากฉันได้แล้ว อย่าเพิ่งอันนี้คือร้องเฉยๆอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไป อันนี้ผมจะตั้งใจร้อง ที่ฉันไม่อยู่ เธอก็ไป ถึงจะอภัยให้เธอเท่าไหร่ ยังเหมือนเดิม และตอนนี้ฉันก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้คงไม่มีแล้วโอกาสที่ให้เธอ ไปจากฉันได้แล้วมันไม่เหลือเวลา ให้แก่ใคร พอก่อนรู้สึกทรมาน คนดูทรมานแน่นอนตอนนี้ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับเพราะว่าไม่เห็นว่าคนดูรู้สึกยังไง
รับหลายจอบ
พี่ซานคนดูรู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รับหลายงาน
ใจจะขาด อ่ะเรามาเริ่มขายของกันต่อ
มา
ตอนนี้ผ่านไปประมาณ15นาทีความรู้สึกผมว่าเวลามันช่างยาวนานเหลือเกิน
นาว <laughs> มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ดึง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  อ่ะ
กูคอยเป็นคนอ่านคอมเมนต์ให้
เอาผมจะร้องเพลงจีนนะครับ
เบสสู้เขาเอาว่าเฮ้ย
你问我爱你有多深，我爱你有几分？
มึงไม่ได้ฟังเลยเหรอว่าขี่ไหน
我定情。
นี่
ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นมา5 โลนะครับผมเพราะว่าเราทำงานกันเยอะเกินน้ำหนักเลยขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ครับปกติ ฮะ ใช่เราจะพูดถึงน้ำหนักครับเราจะยกน้ำหนักเราเพิ่มน้ำหนัก
ไม่เอาใครแล้วอ่ะไอ้เบสตอนเนี้ย มันไม่เอาใครแล้วพี่
อ่ะเรามาขายของกันต่อครับ เราจะเพิ่มน้ำหนักโดยการกิน ผมจะไม่ดูว่าสินค้าอะไรผมจะเดาว่ามันคือ ขนุนเพราะผมไม่เห็นขนาดผมไม่เห็นผมยังรู้เลย